มากๆคุณขอหลังมืออ่า
Recovery Sunscreen
สุดยอดอ่ะ
นี่นะคะ นี่คือกันแดดที่อาร์ตใช้ก่อนที่จะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์นั่นเองนะคะ
ครับ มันไม่เหมือนครีมกันแดดทั่วไปนะฮะเพราะว่ามันจะปกติมันจะแบบอุ้มน้ำอะคุณอันนี้เป็น
ทำให้หน้ามันแต่ว่านี้เนี่ยทาไปแล้วก็คือเคลือบผิวเลย
ใช่
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามันเหมือนแบบ ทำให้เราแทบไม่ต้องทาแป้งจริงก็ได้นะ
ใช่ฮะ
หลายๆคนคือแบบยิ่งผู้ชายเองอย่างอาร์ตเองเนี่ยเป็นคนที่น่าจะไม่ต้องการความยุ่งยาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะมาใช้ตัวกันแดดเนี่ยเราก็ต้องบำรุงก่อนถูกต้องไหมคะ
ใช่
เราบำรุงยังไงบ้างตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่า
จริงๆแล้วกลางวันเนี่ยผมทาครีมกันแดดอย่างเดียวเพราะว่าครีมกันแดดเราเนี่ยมีบำรุงในตัวอยู่แล้วคุณ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าทากลางคืนก็มี omni Absolute ครับ อ่านี่ดูนะครีม
สำหรับออมนี้เนี่ยนะคะอาใช้มานานแค่ไหนละ
ใช้แค่3 เดือนเองนะคุณแต่ได้ผลแบบว่าเพื่อนทุกคนทักเลยว่าเฮ้ยทำอะไรมา
คือจะได้ผลดีก็คือตอนสงกรานต์นี่แหละเห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแบบว่าเช็ดหน้าปุ๊บเรืองแสงเลยคุณ
โอ้โห
ไม่ได้คุยจริงๆเรืองแสงเลย
จริงเหรอ มิน่าล่ะเพื่อนถึงฝากซื้อเลยทีเดียว
อ่า
นะคะนี่คือเนื้อครีมแต่ที่เข้มข้นนะเนื้อครีมเข้มข้นแล้วก็กลิ่นอย่างที่นาลีดมไปเมื่อตอนต้นรายการมันจะเหมือนแบบว่ารู้สึกสบายๆเวลาใช้ไป
เข้มข้นครับ ใช่เหมือนเป็นสปาสปาคุณกลิ่น
ถูกต้องนะคะ
สบายฮะครับ
อันนี้เนี่ยคือใช้ก่อนนอน
ใช่ครับก่อนนอน
เช้าต้องใช้ด้วยไหม
ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่คนนะฮะแต่อย่างผมเนี่ยรู้สึกว่า ก่อนนอนก็พอเพราะว่ากลางวันมี sunscreen มีบำรุงอยู่แล้วด้วยแล้วก็กันแดดด้วยคุณ
ค่ะ อันนี้จะเนื้อครีมที่เข้มข้นนะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวเร็วมากแต่ที่เข้าสู่ผิวเร็วนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าครีมทุกชนิดนะคะอาจจะเข้าสู่ผิวเร็วแต่การที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆเนี่ยนะคะอย่าง
ครับ
MARS เนี่ยเข้าไปตอบโจทย์เพราะว่าเข้าไปบำรุงถึงตั้งแต่รากของผิวคำว่ารากของผิวเนี่ยคือถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะรากผิวคืออะไรถ้าเราทาเข้าไปเนี่ยทั่วไปก็จะเคลือบอยู่แค่นี้
อืม แค่ผิวหน้าคุณใช่ไหมอืม
แค่ผิวหน้าชั้นนอกเราก็จะเห็นว่าเอ้ยขาวใสนะแต่พอเราเลิกใช้หรือล้างหน้าออกก็คือจะเหมือนเดิม
ครับ มันเหมือนกับว่ามันมีเมชบิดเหมือนกับว่าบางตัว
ค่ะ
counter brand บางตัวเหมือนกับว่าแค่ เหมือนแป้งอะทาปุ๊บก็เหมือนแป้งดูขาวล้างหน้าออกอะไรอะหน้า
คือกลับไปเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าใช้ตัวนี้แล้วแบบว่าเช็ดหน้าออกคุณเรืองแสงแบบผิวดีมาก
ค่ะ คือหน้ายังเปล่งปลั่งอยู่นะคะหลังจากที่เราบำรุงแล้วเราเจอกันแดดที่ดีแล้วนะคะใต้ตาเป็นสิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการบำรุงอย่างถูกวิธีแล้วก็ของ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
MARS เนี่ยมันดียังไงบ้างคะ
เออของมาใต้ตาเนี่ยเราผสมทองคำด้วยคุณ
ค่ะ
ลองดูก่อน
แต่อ่างอีกแล้ว
ครับ โอ้โหตลอดผมก็นิดนึง
<laughs> นี่นะคะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆคืออันนี้มันอาจจะแบบว่ามันอนูที่เล็กมากเพื่อที่จะให้เนื้อทองเนี่ยมันซึมแล้วก็
ใช่
วิธีการบำรุงเนี่ยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นใต้ตาคล้ำนะคะแล้วก็มีริ้วรอยใต้ตาตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยได้
ครับ
แล้วมันก็จะมีเนื้อทองตัวนี้นะคะที่ไปช่วยบำรุงนั่นเอง
ใช่ฮะ
นะคะนี่
เมื่อก่อนผมตาดำคุณเป็นคนที่ทำงานเยอะ
จ้ะ คุณไม่มีแพนด้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนาดนั้นคือทำงานเยอะฮะแล้วก็บางครั้งก็แบบว่านอนเลย
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่าล้างหน้าเช็ดหน้าที่ถูกวิธีฮะเป็นคนแพ้ง่ายแต่ถ้าทากันแดดไปก่อนคุณ
ค่ะ อ่าฮะ
มันก็จะแบบว่าเหมือนกับมีอะไรปกป้องผิวหน้าเราด้วย
แต่ว่าที่เราเห็นนะคะในภาพเนี่ยหลายๆคนนะคะนิยมไปมาสก์หน้าทองคำกันตอนนี้นะคะสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นมันอยู่ใน
ครับ
eye gel ตัวนี้แล้วเรารวบรวมนะคะวัตถุดิบที่ดีมากๆรวมถึงทองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันก็อยู่ใน eye gel ด้วยเวลาที่เราใช้ไปแล้วมันก็จะเหมือนการที่ไปมาสก์หน้านั่นเองแต่ว่ามันจะบริเวณจุดก็คือตรงตาแต่ว่าล่าสุดเราก็มีตัวมาสก์ทั้งหน้าเหมือนกัน
ใช่ฮะ ใช่ครับเป็นมาร์คทองคำ
ซึ่งเอาทองมาเป็นส่วนผสมเหมือนกันเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
นะคะล้างหน้าออกมาก็จะขาวใสแต่ว่าหลังจากที่มาสก์แล้วเนี่ยยังไงก็ดีเราก็ควรจะบำรุงขั้นตอนแรกแนะนำในการบำรุงก็คือ
ครับ
omni ใช่ไหมคะหลังจากนั้นถ้าสมมุติตอนเช้า
ใช่ ครับ
ออกจากบ้านทากันแดด
ถูกครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้น
อ่า
ทา
จริงๆ แล้วเราก็มีอีกตัวของคุณ
eye gel ค่ะ
เป็นคอลลาเจน
โอ้คอลลาเจนนี่มาพูดถึงดิฉันพูดเองคอลลาเจนเนี่ยฮะ
ใช่ไหม
ดีมากดีมากใช้ยัง
ดีมาก ใช้แล้ว
อ๋อได้ใช้แล้วนะไม่โกรธแล้วนะ
จริงๆไม่โกรธไม่โกรธเที่ยวที่แล้วยังไม่ได้ใช้ไงคุณ
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างสำหรับอาร์ตก่อน
รู้สึกดีฮะรู้สึกหน้ากระชับคุณเหมือนกับเป็นตะข่ายอ่ะแบบหุ้มหน้าตอนเช้ามาหน้าเปเวอร์จริงๆจริงๆฮะ
อุ้ มหน้า ไม่แต่ไปว่าไงนี่คือจะบอกให้ฟังว่าถ้าคุณผู้ชาย
ครับ
ความรู้สึกยังขนาดนี้คุณผู้หญิงนะคะที่เจอแบบว่าผิวหน้าที่รู้สึกว่าเหมือนหย่อนคล้อย
อืม
ไม่กระชับนะคะรวมถึงเรารู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเราเนี่ยมันไม่มีความยืดหยุ่น
ครับ
นั่นก็คือตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะความแตกต่างตัวนี้คือเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่าตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะหน้าจะนุ่มการที่หน้านุ่มหรือว่าสัมผัสหน้านุ่มเนี่ยเราจะเหมือนย้อนวัยเป็นเด็กๆเราจะคิดว่าเอ๊ะแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะสูญเสียไปเมื่อตอนที่เราอายุมากขึ้นมันจะค่อยๆค่อยๆหมดไปแต่เราสามารถเติมเต็มเข้าไปได้
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเวลาใช้ไปแล้วจะรู้สึกไงอีกนอกเหนือจากนี้
รู้สึกแบบว่ามีผิวหน้าเราไม่แห้งคุณมันมีน้ำชุ่มชื้นแล้วก็ตื่นมาก็ริ้วรอยก็ดูดีขึ้นนะคุณ
ชุ่มชื้น อ๋อ คือมันช่วยไงคอลลาเจนตัวนี้มันจะไปทำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะเป๊ะมาก
เออเหมือนกับว่าดึงแบบใช่ไหม
น่าจะตึงแล้วก็แบบว่าเหมือนริ้วรอยต่างๆรูขุมขนต่างๆจะเล็กลงด้วย
อืม อยากให้คุณได้ใช้จริง
เฮ้ยคอลลาเจนนี่ดีจริงๆเพราะว่าใช้อยู่แล้วก็เป็นคนที่แพ้ง่ายเรื่องของแบบสิวอุดตันไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพด้วยนะคะว่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำหรือปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะคะ
ๆใช่ไหม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะปัญหาฝ้านะคะก่อนใช้และหลังใช้คุณผู้ชมจะสังเกตทันทีนะคะว่าเราใช้อย่างต่อเนื่องมีวินัยใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะบำรุงดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยมันจางลงแน่นอน
ครับ เพราะว่าฝ้าเนี่ยคุณเพราะว่าผิวหน้าคนแล้วถ้าเราโดนแดดมากๆมันจะขึ้นฝ้าไงฮะ
ค่ะ
ถ้าการเราไม่ป้องกันเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเข้มขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยเราต้องป้องกันแล้วถ้าเราจะให้รักษาด้วยเราต้องใช้
ค่ะ
omni คุณ
ค่ะนั่นก็คือการบำรุงต่อเนื่องนั่นเอง
ใช่ครับ
หลังจากฝ้าแล้วนะคะก็ยังมีปัญหาต่างๆอีกในเรื่องของ อันนี้ริ้วรอยนะคะ
อ่า
ริ้วรอยตีนกาต่างๆเนี่ยมันก็จะถามหาตอนที่เราอายุเยอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราสามารถที่จะดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ MARS นะคะที่สามารถไปตอบโจทย์ได้เนี่ยตีนกาหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะลดน้อยลงหรือถ้ายังไม่มีก็สามารถที่จะป้องกันได้นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ30วันหลังจากใช้อันนี้เป็นปัญหาเกี่ยวกับรูขุมขนนะคะ
รูขุมขน อาร์ตเป็นคุณ
ยังไง
ตัวผมเองเป็นฮะเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่แล้วจะรูขุมขนใหญ่ตั้งแต่ได้ใช้คุณ
ค่ะ รูขุมขนกว้าง
เออใช่ใช่ใช่
รูขุมขนกว้างแล้วมันเป็นไง
<laughs> โอเคโอเคเออก็รู้สึกแบบว่าลูกขุมขนกระชับขึ้นเห็นได้ชัดเลย
มันจะเล็กลง
อ่า3 วันก็เห็นผลคุณ
คือเราเนี่ยถ้าเราดูตัวเราเองเรารู้สึกว่ายังไม่พอใจถูกต้องไหมแต่ว่าจะสังเกตได้ทันทีหลังจากที่คุณใช้
ใช่ฮะครับ
MARS แล้วเนี่ยเพื่อนจะมาทัก
เพื่อนใช่เพื่อนจะทักบ่อยมากคือแบบว่าเดินมา
เราไปทำอะไรมาน่ะ
เออแอบไปเข้าแบบว่าทำหน้ามาใช่เฮ้ยเปล่าเลยเราไปผู้แบบไม่กล้าเข้าอะคุณใช่ใช่ใช่อาย
คุณผู้ชายคงไม่ค่อยไปเสียเงินกับตรงนั้นด้วยใช่ไหมเพราะว่าเข้าไปก็มีแต่ผู้หญิง
ใช่ฮะ ใช่ครับ
อันนี้นะคะก่อนใช้นะคะรูขุมขนกว้างนะคะแล้วสังเกตหลังจากที่ใช้ไปแล้วนะคะรูขุมขนก็จะเล็กลงนะคะแล้วก็กระชับนั่นเองนะคะ
กระชับขึ้น ใช่ครับ
นั่นต่อไปยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือปัญหาเรื่องสิว
อืม
สิวเนี่ยมักจะเกิดจากหนึ่งอาจจะเป็นจากฮอร์โมนนะคะหรือว่าเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับผิวหน้าของเรา
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดสิวเกิดขึ้นทีนี้ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ MARS เนี่ยสามารถที่จะไปดูแลยังไงได้บ้างคะอาร์ต
โอ้ยนี่ยิ่งเข้าตัวผมเองเลยผมเป็นคนที่แพ้ง่ายฮะด้วยการทำงานของผมเนี่ย คือผิวหน้าแต่งหน้าเยอะใช่ไหมคุณแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ลืมล้างหน้าก็เป็นสิวเยอะแพ้ทุกอย่างผมก็เลยแบบว่าต้องมาดูแลตัวเองฮะ
จ้ะ พอมาใช้ MARS omni บ้างนะคะหรือว่า sunscreen eye gel ทุกอย่างคือสำหรับคนแพ้ง่ายอย่างอาร์ตและคนที่เคยมีปัญหาเรื่องสิว
ใช่ ครับ ดีขึ้น ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะลดน้อยลงด้วย
ดีขึ้นเยอะมากครับ
นะคะอ่ะงั้นตอบโจทย์ได้ก็คือว่าฝ้ากระจุดด่างดำตีนการิ้วรอยต่างๆนะคะหรือว่าปัญหาสิวนะคะสามารถที่จะดูแลด้วย
จริง
MARS ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมคะหลายๆคนบอกว่าแล้วมีอย.ไหมล่ะในเรื่องของความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากจะบอกเลยว่าคือถ้าเข้ามาในรายการของเราเนี่ย
ๆอืม ใช่
เรานะคะพี่ตู่เนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เขาจะคัดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของความปลอดภัยมาอยู่แล้วแต่ย้ำให้คุณผู้ชมฟังสักครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ ครับแน่นอนฮะของเรามีอย.แน่นอนครับเพราะว่าของเราเนี่ยถ้าไม่ดีจริงเราไม่เอามาขายแล้วคุณ
ค่ะ
อืม
คือมันก็จะสามารถกลับมาสู่เราได้เขาก็จะมาว่าเราได้นะคะเพราะเราก็ต้องเจอกันตลอดเวลา
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆพอใช้แล้วเนี่ยความประทับใจของเพื่อนบ้าง
เพื่อนแบบว่าคือแบบอย่างครีมกันแดดเนี่ยเพื่อนสั่งล่วงหน้าเลยกลัวไม่มีขายผมบอกเฮ้ยมีตลอด
อืม อืม อืม
เออคือแบบว่าเอ้ยอันเอาสามหลอดอะไรอย่างเงี้ยเอา
ค่ะ
omni มาสองหลอดสองกระปุกอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็อยากจะได้เพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่า
สองค่ะอืม ค่ะ ใช้แล้วเห็นผล
มันดีจริงคุณเห็นผลจริง
การเห็นผลเร็วแบบนี้นะคะเราก็มีอย.ในเรื่องของการรับประกันและก็ความปลอดภัยให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับสาวๆเองนะคะตัวคอลลาเจนเนี่ยเลิศจริงๆค่ะเวลาที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่าหน้าเราเนี่ยเหมือนแบบคือจะให้ไปเหมือนวัย18คงไม่ใช่แต่ผิวหน้าเราเนี่ยจะดีขึ้นจะนุ่มขึ้นแล้วมันจะมีความยืดหยุ่นความยืดหยุ่นของผิวเนี่ยแสดงให้เห็นได้นะคะว่าเราอายุเท่าไหร่
ๆใช่
เพราะฉะนั้นค่ะเราจำเป็นที่จะต้องเติมคอลลาเจนเข้าไปแต่ MARS เนี่ยนะคะเราใช้คอลลาเจนที่เข้มข้นแล้วก็ปลอดภัยให้กับคุณผู้ชม